ถ้าเรียกภาษาบ้านเราก็เป็นเสื้อของรุ่นคุณปู่ ปู่หัวหน้าเผ่าก็ไปรบที่สงครามเวียดนามเหมือนกันในห่วงนั้นนะ แต่ก็ไม่ได้ร่างกลับมาหรอก ไอ้เสื้อเนี่ยมันก็คือเสื้อของ โอ จี ซึ่งห่วงนั้นเนี่ยอเมริกา ทำสมรภูมิอยู่ที่เวียดนามนะ ไอ้เสื้อเนี่ยมันจะมีประมาณสี่รุ่น มีการผลิตรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นที่หนึ่งเนี่ยจะไม่มีอินทนู ไม่มีอินทนูแต่ว่าตรงเอวเนี่ยจะมีการปรับที่เอว สามารถรัดให้มันตึงได้ นะไอ้รุ่นหนึ่งเนี่ยมันผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง พอถัดไปเนี่ยตัวเนี้ยคือรุ่นที่สาม รุ่นที่สามเนี่ยจะไม่มีอินทนูเช่นเดียวกัน แล้วก็ตรงที่ปรับเอวเนี่ยเขาจะเอาออก ซึ่งมันเนี่ยมีรหัสว่า หนึ่งศูนย์เจ็ด เออมันก็เลยมีการเรียกชื่อว่า โอ จี หนึ่งศูนย์เจ็ด นะพวกนั้นเนี่ยอเมริกาเนี่ยทำสงครามอยู่ที่เวียดนามนะ ในเวียดนามเนี่ยมันโดยสภาพของภูมิประเทศต่างๆของเวียดนามอ่ะซึ่งมันอยู่ติดกับประเทศไทย สภาพอากาศต่างๆเนี่ยมันเป็นอากาศเอ่อเขาเรียกว่าป่าดิบชื้นหรือมันร้อนนะก็เลยมีการผลิตเสื้อตัวนี้ขึ้นมา มันต่างจาก เอ็ม หกสิบห้า นะ เอ็ม หกสิบห้า จะเป็นผ้าหนาเนี่ยประมาณนี้ แต่นี่เป็น เอ็ม หกสิบห้า ของ Woodland จะเป็นผ้าหนาแล้วก็หนักนะมันผลิตมาคนละปีกัน นะลักษณะเด่นของมันคืออะไรก็คือกระเป๋าเฉียง กระเป๋าเฉียงกระดุมเนี่ยจะสังเกตได้เลยต้องมาดู กระดุมเนี่ยจะมีห้าเมตรนับได้เลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้เสื้อพวกเนี้ยมันเป็นเสื้อนานแล้วห้าสิบเก้าปีหกสิบกว่าปีเนี่ย มันก็ย่อมมีตำหนิเป็นธรรมดาเนี่ยมาดูตำหนิมีเขาอยู่แค่นี้เนี่ยเจ้าของเสื้อเนี่ยอาจจะเอ่อเอาไปเย็บถักปักร้อยประมาณนี้นะมาดูภายในมันตรงนี้
โดนกระสุนหรือเปล่า
อ่าไม่ได้ใช่เนี่ย ซึ่งของแท้ทุกอย่างเนี่ยจะมีพวก มีงานป้ายมีอะไรอยู่นะต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ที่หัวหน้าเผ่าใส่อยู่เนี่ยมันคือของแท้จากอเมริกาเลยนะฮะแล้วก็มันเป็นของที่สะสมแล้วก็มีการซื้อขายกันในราคาที่ค่อนข้างจะสูงกระเป๋ามันเฉียงมีอยู่สี่กระเป๋า แล้วก็ใส่สบายรู้สึกว่าใส่ไปแล้วมันรู้สึกแบบ มันเบาตัวแต่ถ้า เอ็ม หกสิบห้า เนี่ยพวก เอ็ม หกสิบห้า เนี่ยมันจะใส่ไปแล้วมันรู้สึกแบบอุ่นแล้วแต่ว่ามันหนักหน่อยนะเออส่วนใหญ่แล้วเขาจะเก็บสะสมประมาณนั้นอ่าถ้าใครชอบเสื้อตัวนี้ใส่แล้วสบายนะแต่ก็สวยไหม ใส่แล้วมันรู้สึกแบบยังไงอ่ะ มันรู้สึกแบบ <laughs> เหมือนอเมริกา เออนั่นแหละ โอ จี หนึ่งศูนย์เจ็ดไป